สวัสดีค่ะ วันนี้สุมาพร้อมกับรถกระบะตู้ทึบตู้แห้งนะคะกับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ Entry Standard Cab ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบไฟ multi-reflector นะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำสำหรับคันนี้ โฉมหน้านะคะ กระจังหน้าสีดำ ไฟด้านหน้าเป็นไฟ multi-reflector สวยๆเลย สว่างกระจ่างชัดเลยนะคะ เวลากลางคืน ขนาดยางที่ใช้ สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า ล้อแม็กเดิมๆ ขอบ สิบห้า มาจากตัวน้องมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดา รถไม่มีขยับเลย เป็นรถตู้แห้งนะคะ Hilux Revo สองจุดสี่ Entry Standard ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะมีที่สามารถเปิดจากตรงนี้ เพื่อส่งของได้เลยนะคะในส่วนนี้สามารถบรรจุของได้เยอะเลยนะคะสำหรับภายในนะคะรูปแบบภายในสามารถเปิดจากจากด้านข้างได้เพื่อที่จะขนของนะคะจากด้านข้างในพื้นที่ที่ไม่สามารถเปิดประตูด้านหลังได้นะคะ มีในส่วนของบันไดนะคะทางขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเปิดขึ้นไปรับในส่วนของของนะคะ เก็บของได้สะดวกสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันสภาพสวยเดิม สวยเดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ในส่วนของด้านหลังยังสามารถเปิดออกได้อีกนะคะ มีในส่วนของบันไดขึ้นด้วยนะคะ ประตูเปิดได้กว้างเลยทั้งสองฝั่งนะคะ ประตูเปิดขึ้นได้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ เปิดออกได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดประตูได้นะคะ พื้นที่ภายในถือว่ากว้างขวาง เป็นรถตอนเดียวตู้ทึบแบบตู้แห้งนะคะสำหรับคันนี้ เป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจราคาคันนี้อยู่เพียงแค่ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนของภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ ภายในประกอบไปด้วยเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับคันนี้มีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะคะแอร์อนาล็อกนะคะสำหรับคันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ มีในช่องใส่ของใส่ของให้ชัดเจนเลยนะคะ เลขไมล์แตะถนนไปสำหรับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นหกร้อยแปดสิบ กิโลนะคะ ภายในถือว่าแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัยแบบสามก้าน เดี๋ยวสุพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ ไปค่ะ รถตอนเดียวตู้แห้งนะคะ ตู้ทึบตู้แห้งสำหรับคันนี้สามแสนเก้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพันสำหรับคันนี้ นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ เจ็ดพัน ต้นนะคะสำหรับคันนี้ นะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ แม้แต่จุดเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างเดิม พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รับไปในส่วนของการวิ่งงานนะคะ สามารถวิ่งงานได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สามารถออกวิ่งงานได้เลยนะคะ รถตู้แห้งนะคะ ตู้ทึบตู้แห้งเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ENTRY STANDARD Cab ปี สองพันยี่สิบ กับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน สนใจทักหาสุได้เลยนะคะ สนใจทักหาสุได้เบอร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ